รองเจ้าอาวาสวัดจันทารามครับก็เชิญชวนนะครับให้ร่วมกันบริจาคเพื่อซ่อมแล้วก็สร้างเตาเผาศพ เพิ่มนะครับหลังจากที่วัดจันทารามเองเนี่ยรับเผาศพโควิดฟรีกระทั่งเตาเผาพังครับ พระครูประหลัดเมธีวัฒน์รองเจ้าอาวาสวัดจันทนารามเล่าให้ฟังถึงปัญหาในการฌาปนกิจศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และผู้ป่วยยากไร้คือเผาให้ฟรีนะครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งยังคงมีการแพร่ระบาดของเชื้อเป็นวงกว้างแล้วก็แต่ละวันเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะมีเพียงวัดจันทนารามครับวัดเดียวนะครับที่รับเผาศพผู้ป่วย แล้วก็ทางวัดเนี่ยได้อนุญาตแล้วก็อนุเคราะห์เผาศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และเผาศพผู้ยากไร้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทีนี้ การเผาศพเนี่ยก็มีมาให้เผาทุกวันนะครับสูงสุดเนี่ยท่านพระครูประหลัดเมธีวัฒน์บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย สี่ถึงห้า ศพก็มี
ค่ะ
ซึ่งทางวัดก็จะมีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตรก็รวมค่าไฟฟ้าเนี่ยประมาณ สี่พันถึงห้าพัน บาทต่อหนึ่งศพนะครับ อย่างวันวันที่ไปพูดคุยกับพระครูประหลัดเมธีวัฒน์เนี่ย ก็มีผู้มาติดต่อขอนำศพมาฌาปนกิจอีกห้าศพด้วยกัน ที่ผ่านมานะครับก็มีผู้ใจบุญเนี่ยบริจาคเงินแล้วก็สิ่งของเข้ามาช่วยเหลือแต่ก็เริ่มที่จะหมดไปนะครับเพราะว่าต้องใช้ทุกวันอย่างชุด พี พี อี ถุงมือยางหน้ากากเฟสชิลด์ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ตลอดนะครับหลังจากเผาศพเสร็จแล้วรวมถึงน้ำยาฆ่าเชื้อที่จะต้องฉีดพ่นรถที่ขนส่งศพแล้วก็พื้นที่ด้านหน้าเมรุด้วยนะครับต้องฉีดทุกครั้ง ล่าสุดเนี่ยนะครับเมรุเผาศพที่สร้างมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วก็มีการปรับปรุงบำรุงมาเป็นเตาไฟฟ้าก็ผ่านการใช้งานอย่างหนักครับทำให้อิฐทนความร้อนเนี่ย ร่วงแล้วก็หล่นพังลงมาเหลือเพียงโครงสร้างที่เป็นเหล็กเท่านั้นนะครับซึ่งทางวัดก็ได้มีการติดต่อช่างมาประเมินราคาแล้วครับค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ ห้าแสน บาท ทางวัดก็ได้วางแผนว่าจะสร้างเตาเผาศพเพิ่มอีกหนึ่งเตาในราคา ห้าแสน บาทด้วยนะครับแต่ทางวัดตอนนี้ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนขอ รับบริจาคจากผู้ใจบุญ ให้สมทบทุนซ่อมเตาเผาศพรวมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเผาศพด้วยนะครับแล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ป้องกันน้ำ ต่างๆนะครับเพื่อให้ทีมงานเนี่ยได้ใช้ในการป้องกันตัวเองระหว่างทำการเผาศพ เพราะฉะนั้นสามารถโอน เงิน ร่วมทำบุญครั้งนี้นะครับที่บัญชีพระครูประหลัดเมธีวัฒน์เขียวขจีธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชีครับ หนึ่งศูนย์สามแปดเจ็ดสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับที่วัดจันทนารามจังหวัดจันทบุรีครับ